สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมก็จะพามาชม ของที่คิดว่าหายากพอสมควรนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะเจอเป็นเนื้องา นะครับ อันนี้เป็นสิงไม้ สิงไม้หลวงพ่อกวยนะครับ สิงไม้หลวงพ่อกวยนะครับ ดูการแกะนะครับ ดูงานมือนะครับ ดูงานแกะมือ เป็นหลักนะครับ นี่นะครับโฟกัสเวลาโดนแสงมันจะหายากหน่อย ก็พิจารณาจากความเก่านะครับ นะครับ สิงไม้ ก็ถือว่าหายากนะครับ นี่นะครับ ศิลปะการแกะก็คล้ายๆหลวงพ่อมุ้ยนะครับ แต่อันนี้เป็นแกะมือเป็นแกะอ่าใช้ใช้มือแกะนะครับ เป็นไม้ เป็นไม้นะครับ ศิลปะพวกนี้ก็ งานเก่า นะครับ ความสวยงดงามอ่อนช้อยดูการแทงลายนะครับ ดูอายุไม้นะครับ ก็วันนี้ก็ เนี่ยนะครับ สิงไม้แกะหลวงพ่อกวย ก็ ชอบกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ก็จะสรรหา นะครับ พระเครื่องพระบูชามา ให้พี่ๆได้รับชมนะครับ นี่นะครับ ครับขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆมากครับ ชอบให้กดถูกใจครับ ใช่กดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจกัน นะครับท่านใดทำคลิปก็ส่งมาบอกได้นะครับผมก็จะได้ไปกดติดตามท่านๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ